มันครบเดือนนี้แล้วพี่
ไม่มันมันไม่ใช่เดี๋ยวพี่ไม่ได้ดูจริงเรื่องนี้นะ เออนะ
ช่องทางมีเตรียมอะไรไหมพี่
ไม่เลยเรื่องนี้ นะ
อ่าขอบคุณครับ อ่าถอยหลังไปถอยหลังไป เออ ครับ เออ อ่าเชิญครับ
ครับ
ได้มีการพูดถึงกรณีของท่านนายกที่จะครบแปดปีในวันที่ยี่สิบสี่สิงหานี้บ้างไหม
ผมว่า ตรงนี้ต้องรอถึงวันที่ครบแล้วเดี๋ยวฝ่ายฝ่ายที่เขาจะมีคนยื่นอยู่แล้วครับมันต้องรอดู เอ่อของศาลมากกว่านะเพราะว่าเราเองไม่ได้สามารถที่คิด คิดแทนคิดอะไรได้หมดนะครับในเรื่องนี้มันเรื่องเรื่องของของศาลเขานะครับ เออผมว่าเดี๋ยวรอให้มีคนยื่นก่อนนะครับนะครับ
มีการต้องเตรียมแผนสำรองอะไรไหมคะ
ผมว่าในส่วนนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะนะเราเราเองเป็นแค่ระดับปฏิบัติการเราไม่ใช่ ฝ่ายฝ่ายในส่วนของคิดวางแผนนะครับ
ในในในพรรคมีความกังวลไหมครับผม
ส่วนตัวผมคิดว่าในส่วนตัวผมผมไม่ได้กังวลนะเรื่องนี้นะครับ
เพราะพลังประชารัฐเองก็มีบัญชีนายกแค่บัญชีเดียว มีคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
เราอย่าเพิ่งคิดไปถึงขนาดนั้นดีกว่านะรอรอดูว่าศาลจะตัดสินออกมาอย่างไรนะครับในส่วนนี้นะครับ
ที่ที่ไม่กังวลนี่แสดงว่าศึกษาข้อกฎหมายชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
คือผมก็ว่าก็ มีทั้งนักวิชาการนักกฎหมายหลาย ต่างคนต่างก็คิดคนละมุมนะเราก็ต้องมาเวทว่ามุมไหนที่ความเป็นไปได้สูงสุดแต่จริงๆแล้วทั้งนี้นั้นอยู่ที่ศาลไม่ใช่อยู่ที่คนที่วิเคราะห์ตอนนี้ถูกไหมครับ
ถ้าในตัวพี่คิดว่ามันจะถึงขั้นต้องต้องพ้นไปไหมคะ
โอ้ผม ผมอยู่กับรัฐบาลผมก็ต้อง ต้องคิดในสิ่งที่ดีสิครับนะฮะใช่ไหมฮะ จริงๆตอนนี้รัฐทุกพรรคเขาก็พยายามขยับเรื่องการเมืองพรรคพลังประชารัฐก็อย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคได้พูดนะครับก็ต้องเริ่มขยับไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ ส่วนในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมของเรื่องของศาลก็ว่าตามกระบวนการไปนะครับส่วนฝ่ายผมฝ่ายปฏิบัติการฝ่ายในเรื่องของการสร้าง เอ่อเขตเลือกตั้งอะไรต่างๆก็ต้องลงไปทำหน้าที่ของแต่ละคนนะครับในส่วนนี้นะครับ นะครับขอบคุณนะครับนะครับขอบคุณมากครับครับผม
พี่สุชาติไม่ได้ไปหนองคายกับท่าน
พี่ไม่ได้ไปนะพี่ติดภารกิจนิดหนึ่ง
พี่พี่ครับเออหนองคายมันเป็นพื้นที่เพื่อไทยมีความกังวลไหมพี่
จริงๆแล้วพี่ว่าพื้นที่หนองคายพื้นที่ที่เรา มีโอกาสนะ มีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสสูง
มันมีกี่เก้าอี้นะ
สี่มั้ยสี่หรือห้านะอืมสูง
มีโอกาสนี่คือหมายถึงสี่เลย
อ๋อไม่ไม่ถึงขนาดนั้นโหเราได้แบ่งมาบ้างก็ยังโอเคแล้วนะ <laughs> นะฮะในส่วนนี้เดี๋ยวท่าน ท่านเอ่อใครดูอ่ะท่าน ทางหัวหน้าทางภาคอีสานเขาดูทางนู้นนะครับนะครับ
หัวหน้าอีสาน
ก็ตอนนี้ท่านสุริยะก็ดูทางนู้นด้วยนะครับนะครับขอบคุณนะครับครับผมครับ